ในตอนนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการดาวน์โหลดไฟล์ลายปักนะครับ ก็ เมื่อเราส่งเข้าเว็บไซต์ของทางโปรแกรม Pinnshop นะครับที่รับตีลายเนี่ยก็สามารถที่ว่าจะเข้าไปดาวน์โหลด เมื่องานเสร็จแล้ว เราก็จะเห็นหน้าในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีคำว่างานที่เสร็จแล้วนะครับ เป็นงาน ที่ช่างตีลายส่งมา เราก็ทำวิธีการดาวน์โหลดได้เลย โดยวิธีการหนึ่งนะครับ เข้าไปคลิก เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ นามสกุลมานะครับ ตัวไฟล์มาแบบนี้ เราก็ สามารถที่ว่าจะเข้า เอาไฟล์เนี่ยเข้าไปในแฟลชไดรฟ์นะครับ โดยไปดูที่มุม ด้านซ้ายนะครับ เราแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าคอมพิวเตอร์ของบางท่านเนี่ยเขาเด้งขึ้นมาให้ เข้าไปในตัวของอตัวแฟลชไดรฟ์เลยนะครับ เราก็เลือกไดรฟ์ของแฟลชไดรฟ์อันนี้ แล้วก็เข้าไปเซฟนะครับ กดเซฟ เท่านี้เองนะครับ หรือบางท่านนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะเข้าไปอยู่ในตัวโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ มันจะเด้งเข้าไปในที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเอง ถ้านามสกุลเนี่ยมันไม่ ไฟล์ปักเนี่ย เขาไม่ได้ตั้งค่าไว้เนาะ อันนี้มันจะเข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ วิธีการเอา ไฟล์จากโฟลเดอร์ดาวน์โหลดดาวน์โหลดนะครับ ก็เข้าไปที่ โฟลเดอร์นะครับ Explorer นะครับ กดขึ้นมา จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอยู่ด้านซ้าย ก็จะเห็นโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ อ่า จากนั้นเนี่ยก็จะเห็น โฟลเดอร์ไฟล์นะครับ ที่เราขึ้นมาแบบนี้ เราก็สามารถที่ว่าจะคลิกขวา Copy แล้วก็ลากเข้าไปไว้ใน ยู เอส บี เหมือนเดิมได้เลยนะครับ เอาไปวางได้เลย อ่า เท่านี้เองนะครับ ก็เป็นการ ดาวน์โหลดไฟล์จากตัว เว็บการส่งตีไลน์ของตัว Pinnshop นะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อของการดาวน์โหลด ไฟล์จากตัว Inbox ของ Facebook นะครับ เมื่อมีการส่งไฟล์มาจากตัว Inbox ของ Facebook เนี่ย ก็จะเป็นไฟล์ที่เป็นเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็สามารถที่ว่าจะโหลด ใส่แฟลชไดรฟ์แล้วเอาไปเสียบที่จักรได้เลย ไฟล์ต่างๆนะครับ เมื่อมีทำการดาวน์โหลดเข้ามาเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องการเพิ่มชื่อหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถที่ว่าจะใส่แฟลชไดรฟ์แล้วเอาไปเสียบที่จักรได้เลย โดยไม่ต้องผ่านตัวโปรแกรม ใดโปรแกรมหนึ่งนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเนี่ยเมื่อเราได้ไฟล์มาแล้วเนี่ย inbox เข้ามาแบบนี้เนี่ย ก็สามารถที่ว่าจะคลิกเข้าไปที่ไฟล์ได้เลยนะครับ แบบนี้ปุ๊บ จะเด้งขึ้นมาอ่า เมื่อเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้เราก็สามารถที่ว่าจะเอาไปใส่ในตัวแฟลชไดรฟ์ซึ่งเอาแฟลชไดรฟ์เนี่ยเสียบคอยไว้ที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ หรือโน้ตบุ๊กของลูกค้าเอง จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกที่ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเห็น This พี ซี หรือ My Computer มันก็จะมีไดรฟ์ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น ยู เอส บี Drive ก็คือไดรฟ์ E ของเราหรือไดรฟ์อะไรก็ตามนะครับ อันเนี้ยมันไม่ fix มันขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนนะครับ เราเลือกที่ด้านซ้ายนะครับ เลือกที่ ยู เอส บี แบบนี้ จากนั้นกด save เพียงเท่านี้นะครับ ลายปักนะครับ ก็สามารถที่ว่าจะเข้าไปใน แฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็ไปเสียบที่จักรเพื่อเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับของการส่งไฟล์ ลายปักจากการตีลายจากที่อื่นมาที่นิยมกันก็คือการส่งผ่านแชทไลน์นะครับ ตัวนี้เนี่ย เวลาเราทำการดาวน์โหลดเนี่ยก็คือเราต้องมีโปรแกรม ไลน์แชทไลน์เนี่ยอยู่ในคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ถึงจะดาวน์โหลดได้ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเรา เปิดแชทออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นไฟล์นะครับ ตามคลิปนี้ ไฟล์เนี่ยเมื่อส่งมานะครับ ก็จะเป็นนามสกุล .zip ก็คือการโดนบีบอัด ไม่ใช่นามสกุลสำหรับเอาไปใส่จักรปัก เมื่อใส่จักรปักเนี่ยมันจะไม่เจอ นะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดเนี่ย และการแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน หนึ่งนะครับก็คือให้เราไปที่ตัวไฟล์ ที่ช่างตีลายนะครับ ส่งมา ทำการบันทึก หรือบันทึกเป็นนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อทำการบันทึกแล้วนะครับ ก็ ให้เลือก ที่ติดตั้งที่ Wi-Fi นะครับ พูดง่ายๆที่ Wi-Fi ไปไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป หรือถ้ามันไม่เด้งหน้านี้ขึ้นมา มันอาจจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ของผมเด้งขึ้นมาเนี่ย เราก็ไปที่กด เดสก์ท็อป แล้วก็ทำการเซฟนะครับ เลือกเดสก์ท็อปนะครับ เลือกเซฟนะครับ ผมทำการเซฟ กด yes ไปเลย จากนั้นนะครับ ไฟล์ที่ได้มาเนี่ยจะเป็นนามสกุล .zip หรือ .zip นั่นเองจะเห็นว่าเป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย เอาไปใส่จักรเนี่ยจะไม่ได้เลยทันทีนะครับ เราต้องทำการ แตกไฟล์หรือแยกไฟล์ก่อน นะครับ โดยการหนึ่งเข้าไปที่คลิกขวา นะครับ โปรแกรมของคอมพิวเตอร์ของลูกค้าหรือของคน ที่ใช้งานจากคอมพิวเตอร์เนี่ยจากปักเนี่ย ต้องมี ติดเครื่องไว้ก็คือ WinRAR หรือ WinZip นะครับ ผมให้ดูชัดๆ คลิกขวาที่ไฟล์นะครับ มันจะมีคำว่า WinRAR ขึ้นมา เผื่อไม่เห็น คลิกขวา WinRAR อีกครั้งหนึ่ง มันจะมีคำว่า แยกไฟล์นะครับ หรือ extract to ตามด้วยชื่อไฟล์ต่างๆ ให้กด พวกนี้นะครับ สามอย่าง ตัวนี้กดอันใดอันหนึ่ง ผมกด ที่ด้านล่างนะครับ extract here จากนั้นนะครับ นามสกุลก็จะขึ้นมา อ่า เห็นไหมครับ ก็จะแตกออกมาเป็น ลายปัก ถ้าชื่อลายปักนะครับที่ส่งมาเนี่ย เป็นภาษาไทย ผมแนะนำนะครับ ให้เปลี่ยนชื่อเป็น ตัวเลขหรือภาษาอังกฤษ เพราะว่าจากบางรุ่น บางยี่ห้อนะครับ ไม่รองรับชื่อไฟล์ เนี่ยชื่อไฟล์เนี่ย ตัวนี้เนี่ยที่เป็นภาษาไทยที่ตั้งมาเป็นภาษาไทย ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษหรือตัวเลขนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ rename คลิกขวา rename นะครับ หรือคลิก สองครั้งนะครับ ไม่ใช่ดับเบิลคลิกนะครับ คลิกสองครั้ง คลิกที่หนึ่ง หนึ่งคลิก คลิกที่สอง อีกคลิกหนึ่ง จะทำการเปลี่ยน เป็นแถบสีน้ำเงินให้ จากนั้นก็ ทำการพิมพ์ชื่อใหม่ได้เลย อันนี้ผมทำเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็เท่านี้นะครับ ก็สามารถที่ว่าจะเอาไปลาก ใส่แฟลชไดรฟ์ Copy ใส่แฟลชไดรฟ์ แล้วเอาไปใช้งานที่ตัวจักรได้เลยครับ